เอาดินครับมีดินครับ ปลาหยังเนาะปลานี่ สวัสดีครับพี่น้อง พอกันคือเก่าครับพาพี่น้องลงทงคือเก่าครับ ตัวมือนี่สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดเผือกเนาะครับนี่ เบ็ดเผือกเบ็ดป้อมนี่แหละครับนี่ สี่สิบกว่าหลังครับ ตัดไปบ่ทันนั่น ยักใส่ไม้อยู่ครับขาดก็มีครับเนี่ย เหยื่อใส่เดือนครับมือนี้ เนี่ยครับ โอ้ยขุดหัวก็แล้วครับเบิ่งมือ ขุดยากครับแกนแต่ว่ากับ มีพอได้อยู่มันยังแกนครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเอามื้อเช้าพุ่นละเนาะครับจึงค่อยมาลุ้นมาเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานครับ เบ็ดส้มเหยียบใส่เดือนครับ ขออนุญาตใส่มันแล้วขึ้นครับ คำหลตะเวนตกแล้วครับพุ่นน่ะ ยังอยู่บ่หลายหลังหรอกครับเอามื้อเช้าพุ่นละครับ ใส่เบ็ดไป เรียบร้อยครับ หลังนี่สายตึงๆพี่น้อง เอาดินครับมีดินครับ ปลาหยังเนาะบาน ปลาเข็งครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ มาแล้วครับ โอ้กินเลิกอีกแล้วครับสิได้ตัดอีกแล้วล่ะนี่ กินเลิกครับเบี้ยไส้เดือน ตัดครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ บ่มีหยังครับหลัง หมอกแม่พี่น้องยามมื้อเช้า อากาศหนาวปานยามหนาวครับ สายย่อนๆครับหลังนี้ บ่มีหยังครับ หลังนี้ก็สายย่อนๆครับ บ่ถือครับ เอาไก่เบิดเลยพี่น้องยังอยู่สองสามหลัง โอ้ทรงบ่คือดอกครับสายย่อนๆนี่ บ่มีหยังครับ หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ บ่มีหยังครับ เอาสรุปผลงานครับพี่น้องนี่แหละครับสองแต้มเนาะครับเช้านี่ ปลาเข็งกับปลาคอครับ ก็ถือว่าบ่หมานปานใดครับ เบ็ดโฟมที่สิบกว่าหลัง แต่ก็พ่อได้ต้มได้แกงอยู่ครับ แกงอิ่มคาบหนึ่งครับนี่ใส่ผักหลายๆ เอาจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเนี่ย ซอยเบิ้งซอยเชียร์นะครับซอยกดไลค์เนี่ย พบกันใหม่คลิปหน้าพลครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ แกงทนแล้วครับนี่ใส่ผักหลายๆ ไปครับเมื่อเฮ็ดกินครับบ้านนี้